ในยูทูบใช่ไหม
อืมใช่ใช่
ส่งมาไป
โอ้พี่กลัวขนาดเลยพี่อยู่ห้องผมปะล่ะ
ห้อง
อยู่ห้องคน
พี่อยู่ห้องเดียวกับผมปะล่ะ
อยู่ห้องคนเดียว อืม
นี่ห้องผมสว่างนะพี่ห้องผมสว่างนะ
โน
อะไรอ่ะพี่แม่งโหดร้ายอ่ะ
คนเดียวก็เปิดไมค์คุยกับพวกเรา
พี่แม่งโหดร้ายอ่ะโหดอะไรอ่ะ ภาษาชวนพี่เลยนะ
โอ้เธอเปิดไลฟ์เหรอทำไมเขาไม่เห็นวะ
รี
ตัวเองไหมอันนี้ไงนี่ อุ้ย คุณโยตายต่อหน้าต่อตา
เฮ้ยผมเปิดนั้นไว้เสียงแป๊บนึง จุดเลยเนี่ยเตรียมจุดเลยพี่เตรียมจุดเลยเตรียมจุดเลย
อ๋อ
ชั้นสองไปทางไหนอะ
จุดเลยครับผม
จุดแล้วจุดแล้ว
ไปเลย พวกพี่แม่งรีบเกิน ผมอยากมีบทบาทบ้าง ชั้นสามต้องเป็นของผม เอ้าพวกพี่แม่ง
ชั้นสามพี่คุมแล้ว
ผีนี่ดีวะ
ชั้นสามมันมีแค่สามเดือนเนี่ย
พี่พี่ ใช่ไงเฮ้ยนี่ข้างล่างข้างล่างอันหนึ่ง แล้วก็อันนี้ เฮ้ยไอ้20ไอ้23 24วิอะ เปิดใจโล
โหก็กินแรงอะสองคนเนี้ย
ไม่ได้กินเอง
ทำไมไม่มีใครดูเลยวะ
แป๊บนึงยังไม่ทันได้ฟัง
เขาคงไม่รู้ว่าโดนแบนอ่ะ ผมว่างั้นนะ ชิวๆ ผ่านชิวๆ เฮ้ยไม่นะพี่จะไปแล้วดิพี่เค้กพี่เค้ก
ยาโฮ ยา ยาโฮ
นะ
ยาโฮ ยาโฮ
พี่เค้ก
วี
พี่ยังไม่ทิ้งผมใช่ไหม
วี
พี่ไม่ทิ้งผมใช่ไหม
ยำ วีบุยำ
ทิ้งทิ้ง
จะไปแล้วอะดิ
เห็นแล้วมันรู้สึกเหมือนจะ
พี่
เอาเวลาหมดเวลา
เนี่ยมันแปดมัน
มืดตื้อ
6:30แล้วอ่ะ
ไปยังมืด
พี่จะทิ้งผมไปไหมเนี่ย
มืด
ไปชั้นสองยังไงฟะเนี่ย
ได้ยินได้ยิน
เสียงออโต้จูน
วาง
แล้วพี่โดนแบนกี่วันนะ พี่พี่พี่
จบเลย
อ่าจำไม่ได้
พี่พี่
เอ้า
โอเคครับพี่
แต่ดูก่อนว่ามัน
เอาว่า
กี่วันไปดูใหม่
เอ้ยเอ้ย
ไม่น้องรัก
โอ้ยพี่ผมน้องรักด้วยอ่ะโอ้โหผมเขินเลยเนี่ย ว่าแต่เมื่อกี้ใครพูดนะพี่โอหรือพี่เค้ก
เค้ก
อ๋อ
ยังไม่รู้ว่าโดนแบนเพราะอะไร คุณโดนแบนถึงวันที่
อืม
วันที่ใช่ปะวันที่18เดือน10
เตรียม
2012ไอ้11 21
โอ้
ตอน
พี่ จุดเลยพี่จุดเลยจุดเลย
ตอน 18:22 น.
มันไปชั้นบนยังไงก่อน
พี่คุมชั้นล่างไว้แหละพี่ไปจุดชั้นล่างเลย
โอ้ เจ้าจะบูลลี่มัน บังอาจ
ตรงมันมีได้อะไรวะเนี่ย
ข้างล่างพี่ข้างล่าง
มันไปทุกที่ที่พวกเราอยู่
มันอยู่ชั้นสองเมื่อกี้ผีอยู่ชั้นสองพี่ชั้นล่างอะไฟยังไม่จุดเลย
ล่างไหน เดี๋ยวไปจุดให้
ไม่กล้าเดินว่าแต่ทำไมอะ เราจุดไฟแล้วทำไมอ่ะ
ชั้นสามไม่มานะ พี่มันชื่อเค้กมันมาชั้นสอง
มันต้อง
เอ้ยแล้ว ผมรอมันมาแล้วพี่สวัสดีพี่โอ๊คสวัสดีพี่โอ๊ค
ถ้าเป็นชั้นสองอะมัน ถ้าเป็นชั้นสองมันไปหมดแล้วยกเว้นชั้น
มันต้องจุดให้
สวัสดีพี่โอ๊ค
มันต้องจุดให้ครบเหรอ
สวัสดีพี่โอ๊ค
ชั้นสามมันบั๊กเลยไม่มา
ใช่แบบ
ชั้นสองไปทางไหนอะ
ต้องจุดก่อนเวลา ต้องจุดก่อนเวลา พี่เลี้ยวซ้ายซ้ายเลยมันมืดอะมันมืดหน่อยนะ เฮ้ยไม่ทันทันหรือเปล่าวะ
ว่า
ทันแหละ
ครบไหมอะทันปะ
ทันหรือมั้ง
ไอ้มันให้จุด
มันให้จุดเทียน
แอบมันให้จุดทำไม
ถามเขาจะไปรู้เลย
จุดให้ครบอะ
ไม่รู้เหมือนกัน
โอ้ยผมโดนผีฆ่า พวกพี่อยากโดนผีฆ่าบ้างไหมพี่ขึ้นมาชั้นสองดิ
อืม
ไม่มีใครไปเลยมีแต่คนกลัวผีอะไรครับเนี่ย
อืม เนี่ยนะผมนับได้เลย
โดนมา6 รอบแล้ว
เนี่ยหนึ่งสอง โหผมโดนมาหลายรอบแล้วพี่โอ้ยมันมาอีกแล้วนั่นไง
โดนจนสนิทกับผีแล้ว
เห็นไหมพี่ เนี่ยผมออกไปผมตายเนี่ยผมออกไปผมตายเนี่ย
มาในนี้รอดเฉย
แช่งคูดเขาแม่งรีบเกินไปเดิมพันแล้วหลอนเอย เนี่ยผมเดินมาเจอมันอีกแล้วอ่ะ ผมอยากฟันหน้าผีอะพี่ทำไงดี
เขาดูแบบไม่กลัวกันเนาะ
ชั้นสองไปทางไหน
เนี่ยผมเจอมันอีกแล้วเนี่ย
ต่างจากมนุษย์
ขึ้นชั้นสองยังไงอะ
พี่ตามผมมาดิ พี่ออกมาพี่ออกมา
พี่ไม่เห็นเองเลย
ข้างหลังพี่อะผมเข้าหลังพี่อยู่อะ แล้วพี่ก็ขึ้นไปเลย
นี่หรอ
แต่พี่เจอผีนะ
ไม่เห็นผีเลยอะผีอยู่ไหนฮัลโหล
เมื่อกี้มันวิ่งไล่แชงคูดไปแล้วอะ
พี่วิ่งตามตูดผีอะ
พี่คลิกพร้อมจุดนะจุดเลย
พี่วิ่งตามตูดผีอะฮัลโหล
นี่มาร์คจุดไว้ละพี่รอเวลาอยู่
แชงคูดเขารีบจุดเกินอะรีบมากเลย
เนี่ย มีคนดูหนึ่งคนด้วย
เดี๋ยวพี่รีบเปิดจุดไฟให้ข้างบน
พี่อะไรวะ
พี่หาห้องไม่เจอ
พี่พุทธ พี่จุดข้างล่างด้วยไอ้ข้างล่างเลยอะ
ห้องนั้นไปทางไหนวะเนี่ยไปยังไงวะเนี่ย
ไอ้ตรง20 วิอะพี่
อะไรวะเนี่ย
ฉันรู้สึกไม่ชอบอย่างรุนแรง สวัสดีคนดูทั้งสี่คนด้วยค่ะ
เอ้ยข้างล่างข้างล่างใครจะจุดอ่ะ
ก็แค่ผีอ่ะกลัวตรงไหนก็ไม่รู้กันแต่ว่า
ข้างล่างข้างล่างพี่
ฮัลโหลผีมานี่มานี่ผีมานี่ฮัลโหลมันอยู่ตรงเนี้ยผีฮัลโหลมาดิ
สวยครับพี่สวย แต่เวลาไปหาฟักทองกันแล้วเว้ย
เออมันได้ยินมามันก็มาจริงๆนะ เวลาหมดแล้ว
อืม
ไม่ทันหรือเปล่า
ไปหาฟักทองกันเฮ้ยนี่ยากมาก
ทัน มาจบแล้ว
นี่อันนี้พี่ห้ามตายนะถ้าตายเกิน6 ครั้งมันจะแบบ นั่นแหละ lobby go to lobby ไปเล่นใหม่
โกด อ๋อมันมีชีวิต6 ครั้ง
ใช่
ให้ทำอะไร
จุดเหมือนเดิมแหละแต่พี่ต้องแค่
ตัวทูจะล็อบบี้ฉันไม่ต้องมาหลอกก็ได้แต่ฉันจะไปเอง
พี่ก็แค่หลบอะ
โอ้จุดเหมือนเดิม
พี่
ไม่ต้องหลอกเลยไป
พี่ก็แค่
จุดมัน
พี่แค่หนีหัวฟักทองอะไอ้ฟักทองตัวใหญ่ๆอะ
Jack-o'-lantern นะ
มันมีกี่ตัววะพี่สามสี่ตัวสี่ตัว
สามตัวสามตัว
มันมี Jack-o'-lantern ตัวแล้ว
สามตัว
สามอ่ะ
ก็
โอ้โหสามสี่ตัว ที่คำว่าสามสี่ตัวพุ่งออกหน้าต่าง
สามตัว
เอ้ยแต่พี่
ตรงนี้ไปก็จบเรื่องละ
ให้หา
หลบตรงฟางข้าวได้นะแต่พี่ต้องระวังด้วยเผื่อมันเห็น
มันให้หาอะไรอ่ะ เอาฟักทองเหรอ
จุดไฟฟักทองกว่าเวลาจะหมด
ไงฟักทอง
พี่ร อเวลามาเริ่มเลย
ไงฟักทองอยู่เนี่ยหนึ่งอันเนี่ย จุดไม่ได้เลย
ใช่พี่ไม่เปิดไมค์อะผมไม่หนุกเลย <laughs>
ใช่คุณโยต้องเปิดไมค์
ตามมาจากมีคนบอกตามมาจาก TikTok
โอ้โห
เสียงกลัว
โอ้โหเสียง
พี่ลองไอ้ฟักทองนะ
โอ้เสียง
เฮ้ยแต่ตัวมันใหญ่เห็นง่ายตัวมันใหญ่เห็นง่ายตัวมันใหญ่เห็นง่าย
บีต้องพูดแล้วแหละว่าทำไมบีจึงโดนแบนเอ้ยบีต้องพูดแล้วแหละว่าทำไมถึงมัน มาอยู่ตรงนี้
ทำไมถึงมาจากตรงนี้ทำไมถึงมาไลฟ์ในนี้เพราะว่าอยู่ดีต้อง TikTok มันก็โดนแบนแบบไม่มีเหตุผล
มีคนบอกมาจาก TikTok พูดอะไรวะเนี่ย
อุ้ยอะไร
มันเป็นไรพี่ดูพี่ดูอย่างนั้นนะพี่พุทธอะ
อุ้ยทำไมเจ็บ
พี่ดูอย่างพี่เขาอะอุ้ยอุ้ยอ๋อ
อุ้ย อุ้ยอะไรอ่ะ
ดีที่
เฮ้ยมันไม่เป็นไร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 
เลือดมันลดนะจะไม่เป็นไร
ยืนเฉยๆอยู่ใกล้ผีมันจะโดน
อะไรแหละ
damage แล้วใครเอาผีมา
พี่แม่งรู้เยอะว่ะ
แล้วใครเอาผีมาใกล้ๆ
ชอบพี่ว่ะพี่พี่ไม่เปิดไมค์อะ
มันเอาผีอยู่ตรงไหน
มันจะเป็นไฟนะมันมาพี่ผมแล้วน่ะ ผมขอจุดก่อนเลยละกัน
เราล่อมันไปดีคนข้างในนี่มันจะตาย
มันคำรามอยู่มันแค่คำรามเฉย
ไม่ไม่ไม่คลามมันแค่เดินตึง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 
ว่า คำรามคำรามบอกก็ชี้ได้ใช่ปะ ว้า
ไม่ที่หน้าจอมันน่าจะคำรามหรือเปล่า
ว้า
เฮ้ย
ว้า
จุดเลยพี่ใครอยู่จุดไหนจุดเลยจุดเลยจุดเลย
อุ้ย มาผี ช่วงห้องมันสะเทือนเลย
เฮ้ยผมอยู่กับผีอะผมอยู่กับผีอะผมอยู่กับผีอะ
โอ้ โห
มันตัวใหญ่มากไหมอะ
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ครับพี่ให้ยจุดเลยจุดเลยพี่พี่ทั้งหลาย จุดทองมาเลย
อุ้ยอุ้ยมันตัวใหญ่มากมันอยู่บนหลังคาบ้าน
เฮ้ยแชงคูด
มันอยู่บนหลังคาบ้านนะ
ผมอยู่กับแชงคูด
ไม่แปลกทำไมถึงโดน damage มัน
ผมอยู่กับคนดัง
โอ
ไอ้ฝั่งนู้นจุดยังอ่ะ
้
ไม่แปลกทำไมโดน
พีเคครับพีเค
ไม่ใช่ ไม่ใช่เดินเบาๆไม่ได้ใช่ไม่ใช่เดินช้าๆนะนั่นน่ะ
มีนี่มันตัว
พีเคฝั่งนั้นนะพีเคฝั่งนั้นอ่ะ
พี่มาแล้วพี่มาจุดตรงฝั่งเนี่ย
ฝั่งนี้ไม่จุดอ่ะ
ได้ได้เดี๋ยว
พี่สองคนน่ารักมากขอบคุณมากเลยครับ
อ๋อ
สวยพี่สองตัว
แล้วมันไม่ใช่ตัวเล็กๆเลยนะ
พี่จุดให้แล้วนะพี่จุดให้แล้วพี่จุดฝั่งนี้ให้แล้ว
ผี
ผมจะรอผีให้เองพวกพี่ไม่ต้องกลัว
พี่เจออีกตัวหนึ่งไล่อยู่
ผมรอผีไปอยู่
เดี๋ยวล่อมาหาพี่แล้วกัน
ไอ้ใครอู้อ่ะ ใครอู้อ่ะออกมาเร็ว ออกมาช่วยกัน มีคนอู้อ่ะสองคน
อืมใช่มีคนอุ้ม
ไป ไปเลยไปเลยเราไม่ไปหรอกเรากลัวผี
ไม่น่ากลัวหรอก
ต่อให้มันไม่ใช่ผีเราก็กลัวอยู่ดีรอเวลา
มันเป็นปีศาจมันเป็น
ไม่ใช่ผี
monster
มันเป็น
ใช่
ไม่เป็นไร
monster
monster
ต่อให้มันเป็น
ใช่ผี
มันเป็นตัวหาอะไรก็ช่างที่มันจะ
พี่แค่วิ่งวิ่งเข้าฟัง
จะไปกลัว
โกหรือจะชักจะแกหน้าฉันก็ไม่เอาด้วยใช่ไหมคุณ
จะไปกลัวอะไรจะไปกลัวอะไรเราก็แค่ถือดาบแต่ไม่ถือโล่ใส่เสื้อโค้ทใส่เสื้อโค้ทสีดำ
ใช่ไหม ต่อให้เป็นตัวอะไรก็ช่างเราก็กลัวต่อให้เป็นตัวอะไรก็ช่างเราก็กลัวใช่ป่ะ
<laughs>
ใส่เสื้อโค้ทสีดำ
เอางั้นเดี๋ยวมันมีสามจุดดูคนละจุดเนี่ย
สองตัว
ผมรู้มันไล่ตลอดเลยนะมันไม่กัดผมไม่ปล่อยมันจะชอบผมแน่เลย
<laughs> เนื้อหอม
แล้วคุณตัวดำ
เนื้อหอม
ชอบเขาอาจจะชอบ ก็ได้
เนื้อหอมอย่าเอาไปลงไปด้วยเอ้ยตรงนั้นไฟดับแล้วอ่ะ
ตรง พี่รอมันอยู่เนี่ยสองตัวสองตัวพี่
โอ้โนโอ้ my pumpkin อย่าตามฉันเลยนะ my pumpkin
ความแรงอ่ะเรา
โกดพัมกิน
ก้าวออกไปเพราะว่าแค่เดินในบ้านยังเดินแหลกเลยอ่ะ
โกดพัมกินปล่อยผมไปทีเถอะขอร้องล่ะปล่อยผมเถอะ
ตอนนี้ คนที่เล่น
ไอพี่อยู่จุดตรงนี้นะไอตรงรอยวีอ่ะพี่อยู่
ในคอมเล่นไป
เดี๋ยว
ตรงนี้นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่
จุดเลยจุดเลย
เราเป็นเด็ก
เดี๋ยวอยู่ตรง25 วิ27 วิละ
โอเค
อืม
พี่มันตามผมอย่างเดียวเลยอะพี่
เออถ่วงเวลาไปก่อนเดี๋ยวอยู่เฝ้าจุด
สลาย
สองตัวเลย
ให้
ใช่
FC ตามผมพี่ทำไงเดียว FC ไล่ตามเต็มเลย
แปลว่ามันมีสี่ตัวของพี่ก็สองตัวตรงเนี้ย
<laughs> อยู่ไปก่อนอยู่ไปก่อนอยู่ไปก่อนอยู่รอดไปก่อน
พี่อยู่บนเขา
เฮ้ย10 วิตรง10 วิระวังนะสองตัวไปเลยอะ
จะมาทำไมวะ
พี่ระวังตายนะพี่โอ๊ค
พี่หนีได้อยู่พี่หนีได้อยู่ พี่หนีได้อยู่พี่หนีได้อยู่
อืม
พี่หลุดมาละ มันจะมีตัวอีก
ผมก็หลุด ผมก็หลุดมาแล้วพี่เข้าฟ้าโอ้ยไม่รอดหรอกไม่พ้นหรอก ผีมันเดินมาเลยอะ
พี่ตามพี่หลุดมันเอ้ยมันตามมาไม่เลิกเลย ใครที่อยู่ตรง
ใช่มันตามผมไม่เลิกเลย
ใครที่อยู่ตรง553หลบนะ พี่มีคนมาตามตูดมา
เดี๋ยวเราจะไม่
มันตามผมมาสองตัวเลยพี่
เดี๋ยวเราจะไปนั่งเล่นกันธรรมดาแล้วก็เล่นอันนี้จบแล้วเราค่อยไปแบบว่า ยังไงดี ไปถ่ายคลิปเล่นแล้วก็ รอหนูโอมาแล้วค่อยอัดเป็นวิดีโอออกปะ อยากตัดคลิป
ช่วยผมด้วยครับ พี่ครับช่วยผมด้วยครับผมโดน
นี้
FC ไล่ตามครับ
แล้วอีกคนหนึ่งหายไปไหนอะ
พอบ้าน
พี่ครับช่วยผมด้วยครับ
อืม
พอบ้าน
ใช่ครับพี่สามตัว
ถามว่าดีไหม
ได้ยิน
ไอ้สามตัวมันไล่ผมอยู่ครับพี่ช่วยด้วยครับพี่ไอ้สามตัวมันไล่ผมอยู่ครับพี่
ตรงกลาง ตัวเยอะ ใช่ครับเดี๋ยว
ไอ้สามตัวมันไล่ผมอยู่แล้วพี่
เอาตอนที่น้องโอมมา
โอเค
มันไม่ไล่ผมละ
นี่เราปิดไลฟ์ไปก่อนเราเล่นแบบปกติก่อนดีกว่าไหม
มาจุดแล้วผมจุดแล้ว เฮ้ยผมมาแล้วมาแล้วปิดปิดปิดจุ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 ด
ปิด ปิดไลฟ์ไปเลยปิดไลฟ์ไปเลยเราก็นั่งเล่นของเรา
พี่พี่เอ้าไปนะ
แป๊บนึงนะ จะปั๊บ
ยูโรสอะไรฟอนโนนจริงนะพี่ไม่จุดไฟกันนะพี่โอ้งาน
เราเดินออกไปไม่ได้เราแหลกโคตร อุ้ย
เดี๋ยวไปจุด
โอเคครับพี่
ตกใจ
ผมจะไม่โทษพี่
เดี๋ยวไปจุดให้
อ๋อ
อยู่ดี
ถ้าเราจุดไฟไม่หมดเราจะเสียชีวิตเราจะเสียชีวิต
มีคนเกิดข้างหน้าสะดุ้งหมดเลย
มาละมาละ
เราจะเสียชีวิตไงผมรู้ละ ชีวิตเราจะลดไปอีกหนึ่งชีวิตอะ
ชีวิตที่เนี้ยคือรวมกัน
ทำไมชีวิตเขาลดไปหนึ่งวันทั้งที่ยังไม่
มัน
ก็
ได้โดนอะไรเลย
ชีวิตรวมกัน
ก็พี่มันนั่นไงไม่แบบไม่จุดไฟอะ พี่ไม่จุดไฟกันเลย
อืมไม่เป็นไรฉันอยาก
เลยอะ ไอ้ยผีติดบั๊กผีติดบั๊ก
เห็นมีเกือบ
อ๋อไม่ติดบั๊กละไม่ติดบั๊กละมันไม่ติดบั๊ก พี่ออโต้จูนนะพี่
<laughs>
อย่างโอมใช่ไหมเนี่ยพี่เป็นลูกอย่างโอมแน่เลย
แซงคูดไปไหนแซงคูด แซงคูดออกไปแล้วแซงคูด
แขนหาย
แซงคุยังอยู่
แขนหายแล้วเหรอ
แซงคุยังอยู่
เฝ้ามองคุณจาก
ตามตูดมันอยู่นี่
เฝ้ามองคุณที่อยู่ข้างนอกจากข้างใน
อืม ประเดิมพันแล้วหลอน
ไปเดินพันกับยุค แจ็คโอเรนเทน ยุคฮาโลวีน
เอ้ยใครอยู่ตรง40 39อ่ะพี่32เอ้ย
อ่า
30อ่ะ34 32อ่ะพี่
ด้วย ที่ตรง30
โอ้อยู่ไกลๆมันก็เห็นเนาะ
ก็มันเป็น
ยากนะ
บอทไง
อยู่ไกลๆมันก็เห็น
มันเป็นบอท
มันต้องพยายามเขาก็เห็น
ถ้าอยู่ใกล้มันมันก็ล็อกเป้าแค่นั้น
นี่สองคนกิน
<laughs> ล็อก
พี่
ข้าวยังคะ
เป้า
ใครใครมากดตรงนี้ให้พี่หน่อยพี่โดนกระทืบไล่กระทืบอยู่ตอนเนี้ยสี่ตัว
จะปิดไลฟ์ยัง
เฮ้ยใครอยู่ตรงเก้าให้สองวิอะพี่พวกพี่แม่ง
เป็นไร